ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่องฝันเห็นผู้ชายร่างสูงใหญ่นะคะ หลายๆท่านอาจจะเคยฝันเห็นผู้ชาย แต่ในความฝันนี้เราจะเน้นไปที่ลักษณะของผู้ชายที่มีลักษณะรูปร่างสูงใหญ่ แล้วก็เน้นไปที่ตัวเป็นสีดำทะมึนเลยนะคะ แบบลักษณะที่เราเห็นแล้วรู้สึกแปลกเลยในความฝัน บางท่านอาจจะรู้สึกกลัว แต่ถ้าในความฝันนั้นผู้ชายร่างสูงใหญ่นั้นยืนใกล้ๆคุณ หรือคุณมองเห็นเป็นเงาตะคุ่มใหญ่มากแบบนี้นะคะ ว่ากันว่าผู้ฝันนั้นชีวิตช่วงนี้ของคุณจะพบเจอกับคนที่สร้างปัญหาให้ โดยเฉพาะคนคนนั้นจะอายุน้อยกว่าเรานะคะ ให้ระวังว่าคนแปลกหน้าจะมาทำร้าย หรือจะมาหลอกลวงทำให้เราเสียทรัพย์ได้นะคะ พูดถึงเรื่องความรักบ้าง ความรักคนโสดช่วงนี้เหมาะที่จะอยู่คนเดียวไปก่อนนะคะ เพราะว่าใครที่เข้ามาช่วงนี้จะทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณผิดหวัง บางคนอาจจะถูกหลอกให้รักให้หลง แต่เขาก็ทิ้งจากไป ถ้าเกิดคนที่มีคู่แล้ว คู่รักของคุณจะมีปากมีเสียงกันบ่อย คนรักของคุณช่วงนี้อาจจะงี่เง่าหน่อยนะคะ ทำให้รู้สึกว่าคุณเบื่อหน่ายกับความรัก การงานการเงินบ้างนะคะ การงานช่วงนี้ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการเจรจา ใครที่จะต้องติดต่อค้าขาย หรือทำงานที่จะต้องเดินทางไกลไปนั่นมานี่นะคะ การงานก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ใครที่อะไรที่ติดขัดเกี่ยวกับหน้าที่การงาน ก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ช่วงนี้ใครที่เอ่ยปากชวนเราทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรก็ตามแต่นะคะ โดยเฉพาะเป็นเพศตรงข้ามกับคุณ ผลธุรกิจตัวนั้นก็จะออกมาในรูปแบบที่ดีมาก มีกำไรให้คุณเห็น ส่วนใครที่ทำอาชีพค้าขายอยู่นะคะ ความฝันนี้มีดีที่ว่าคุณนั้นจะมีกำไรเกี่ยวกับการค้าขาย อยู่ๆก็จะมีลูกค้าแปลกหน้าเข้ามา หรือมีลูกค้าเพิ่มขึ้นโดยที่เราแบบไม่ได้ตั้งตัวเลย อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ พูดถึงเรื่องสุขภาพกันบ้าง ถ้าเกิดฝันเห็นผู้ชายตัวใหญ่ร่างใหญ่ทะมึนเนี่ยนะคะ ให้ระวังไว้ด้วยว่าคุณนั้นจะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยกระทันหัน ไปไหนมาไหนให้มองซ้ายมองขวาด้วยนะคะ ความฝันนี้มีเรื่องที่จะต้องระวังนั่นก็คือคนใกล้ตัวที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือคนที่เป็นบริวารในบ้านนะคะ เพื่อนฝูงก็ตามแต่ที่สนิทกับคุณอายุน้อยกว่าเรานั้น จะทำให้เราเดือดร้อน แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องสุขภาพให้ระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย ความรักก็เช่นกันนะคะ คนโสดอย่าเพิ่งมีแฟน คนที่มีแฟนอยู่แล้วให้ระวังมีปากมีเสียงกัน ส่วนเรื่องอื่นเรื่องการงานหรือการค้าขายนั้นก็ถือว่าดี แล้วก็ที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือ เรื่องตัวเลขนำโชค ตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันเรื่องฝันเห็นผู้ชายร่างสูงใหญ่เนี่ยนะคะ ตัวเลขนำโชคได้แก่เลข 2 เลข 5 แล้วก็เลข 9 นะคะ เลข 2 เลข 5 แล้วก็เลข 9 คือเลขเด่นนำโชค 25 29 95 แบบนี้เป็นต้นนะคะ เราสามารถนำมาจับคู่กันได้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ใครที่ฝันร้ายก็ขอให้กลายเป็นดีนะคะ ส่วนใครที่ฝันดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ